แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง
อก จะต้อง ทะลุ เจ็บปวด
บทเพลงหวานเศร้าอาลัยรักนะคะจากน้ำเสียงของคุณชรินทร์นันทนาครค่ะนักร้องคู่บุญรุ่นใหญ่ที่ใกล้ชิดกับครูชาลีนะคะรวมไปถึงเพลงละครบ้านทรายทองเมื่อสักครู่จากน้ำเสียงของนักร้องรุ่นใหม่น้องอลิสเดอะโกลเด้นซองด้วยรวมไปถึงเพลงปลุกใจป่าลั่นร้องโดยคุณอาสันติลุนเพนะคะ ไม่เพียงสะท้อนฝีมือแต่งเพลงที่หลากหลายของครูชาลีอินทรวิจิตรศิลปินแห่งชาติเสาหลักวงการลูกกรุงผู้จากไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะคะหากการรวมตัวคนรักครูในพิธีพระราชทานเพลิงศพมีความหมายมากกับครอบครัวค่ะที่มาร่วมพิธีไม่ได้กระทันหันเลยเพราะคุณแม่ธิดาภรรยาของครูชาลีต้องรักษาตัวจากโควิด -19 นะคะหลังทราบผลติดเชื้อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองส่วนพิธีมีวันอาทิตย์นะคะทำให้ญาติพี่น้องเนี่ยต้องกักตัวทั้งหมดเลย ไทยบันเทิงได้ต่อสายคุยกับคุณแม่ธิดาคุณแม่ก็เศร้ามากนะคะบอกว่าเสียใจจริงๆรอวันนี้มานานเกือบปีวันสำคัญครอบครัวควรได้มาส่งพร้อมหน้า แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะบรรยากาศในที่สุดนะคะก็เลยต้องให้พี่น้องนะคะรวมไปถึงผู้ที่ถือลิขสิทธิ์เนี่ยทำหน้าที่แทนครอบครัว ซึ่งครูชาลีเนี่ยเก็บร่างไว้ถึง8เดือนนะคะก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะ แล้วก็ยังได้ทำในสิ่งที่ครูฝากฝังไว้เป็นสิ่งสุดท้ายด้วยก็คือการให้มีคอนเสิร์ตแล้วก็อัลบั้มพิเศษค่ะ
ยามหลับไหลชั่ว ก็ถูกเพื่อนฝันปลุกฉันรันจวน
ไม่นึกว่าวันนี้เนี่ยทุกท่านมาไม่ได้เลย เป็นจังหวะพอดี ท่านก็ติดเนาะไม่เป็นไรแต่บังเอิญพระพิมลก็ร่วมอยู่แล้วในงานชิ้นนี้ก็เดินมาตลอดก็เลยทำให้เรารู้ว่า งานต้องเดินให้จบเพราะเป็นวันนี้เป็นวันที่ ของครูทุกอย่างต้องทำให้ดีที่สุดสิ่งที่ครูเนี่ยอยากได้คอนเสิร์ตอยากได้ อัลบั้มตัวเอง จากครูนี่อยากได้มากเพลงตั้งพันกว่าเพลงหนูทำอัลบั้มสักชุดสองชุดก็ดีนะบอกค่ะไว้เดี๋ยวหนูดูว่าสะดวกเมื่อไหร่นะพี่นะ ส่วนมากจะเรียกพี่งา
ที่จริงเพลงป่าลั่นเนี่ยเขาก่อนนะผมร้องทำมาหากินมานานเยอะแยะแล้วเขาเป็นครูเพลงที่มีความสามารถมากนะ แต่งเนื้อดีทำนองดี ก็เสียดายเขา
อัลบั้มของตัวเองที่ครูชาลีฝันว่าอยากมีนะคะ แต่ไม่ทันได้เห็นคืออัลบั้มนี้นี่เองค่ะ ที่อยู่ในมือพี่ตู่นันทิดานะคะ
ใช่ค่ะ เป็นอัลบั้มเพลงรักคู่แผ่นดินนะคะ
ค่ะที่จริงมีทั้งหมด 20 เพลง แต่ว่าคัดมาแค่ 3 เพลง เป็นของที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพด้วยนะคะ โดยนำเพลงอมตะมาอัดร้องและทำทำนองใหม่ เสียงหลักก็คือเนี่ยแหละค่ะ ต้องนักร้องคู่บุญนะคะครูชรินทร์นันทนาคร และหนึ่งในศิลปินรับเชิญดีว่าสาวดีว่าหญิงก็คือพี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสายคนนี้ ที่ได้ครูชาลีนะคะกำกับการแสดงในหนังเรื่องแรกสายใจ จนคว้ารางวัลสุพรรณหงษ์ด้วย อัลบั้มเพื่อครูครั้งนี้ได้ร้องเพลงอาลัยรักนะคะ ที่ดีไซน์ใหม่ เพราะเดิมไม่ได้แต่งเพื่อการร้องคู่ไว้ค่ะ
ให้ยอดรัก เช็ดเลือดและน้ำตา
อย่างบางเพลงอย่างเช่นมนต์รักดอกคำใต้อะไรเงี้ยก็จะเป็นเพลงที่ร้องคู่ใช่ไหมคะแต่นี่ไม่ได้ร้องคู่เป็นเพลงร้องเดี่ยวว่างั้นเถอะแต่ก็พ่อจึงบอกมาดีไซน์หน่อยไหมตอนท้ายให้มีแบบมีมาร้องแบบแค่ประโยคสุดท้ายด้วยกันให้ยอดรักให้ยอดรักเป็นคุณชลิน ให้ยอดรักแล้วเราก็พูดเช็ดเลือดแล้วก็ร้องพูดเล่นน้ำตา
กลั่นชีวาเป็นเพลงบรรเลง อารมณ์
ประวัติของครูชาลีเขียนขึ้นโดยนำเนื้อเพลงมาร้อยเรียงนะคะ และเล่าจากความทรงจำอ่านโดยคุณยาดาอารัมพีค่ะ แล้วก็ยังมีคุณบุรพาอารัมพีด้วยนะคะ ร่วมเรียกเรียง ทั้งคู่คือทายาทของครูสง่าอารัมพี นักประพันธ์ทำนองคู่ใจของครูชาลีอินทรวิจิตรค่ะ แล้วก็ยังมีศิลปินอีกหลายแขนงมาร่วมไว้อาลัยนะคะขับเสภาโดยอาจารย์นฤพลดุริยพันธ์และนี่ค่ะอาจารย์ธนิตศรีกินดีนะคะ มาบรรเลงขลุ่ยคู่บทกลอนของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ค่ะ ท่อนหนึ่งยังใช้คำว่า เพลงครูบูชา ครูชาลีแบบนี้ด้วยนะคะ สมกับบรรยากาศเมื่อวานนี้ที่ต่างนำเพลงของครูเพื่อบูชาสุดยอดครูเพลงของเมืองไทยค่ะ
เพราะเธออยู่ในสายตา ของฉัน เสมอ ถ้าเธอรักฉัน ฉันจะรักเธอ เสมอสนอง เลือดสาวของฉัน นั้นเบา เหมือนฟองสบู่